โอเคนะครับนะสวัสดีครับนะฮะพรประเสริฐนะฮะ Kawasaki มุกดาหารพาทุกท่านมาร่วมบรรยากาศการแข่งขัน Kawasaki Enduro New Normal สองพันยี่สิบ นะครับผมนะซึ่งจะมีทีมแข่งโอ้โหมาจากหลายที่เลยครับผมสวัสดีครับคุณพี่ครับมาจากไหนครับ
อ่าชัยนาทครับ
โอ้โหมาจากชัยนาทเลยนะครับได้ด้วยหมายเลข บี ศูนย์ หนึ่ง นะครับผมนะวันนี้นะครับก็โอ้โหสำหรับท่านที่ชอบการขับขี่แบบผาดโผนสายรุยนะครับอ่าสวัสดีครับนะ บี ศูนย์ ห้า จากไหนครับผม
มุกดาหารครับ
มุกดาหารนะครับผมจาก Kawasaki มุกดาหารนะครับวันนี้มามาด้วยรุ่นของ เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมโอ้โหนะฝากร่วมเชียร์ส่งกำลังใจให้ด้วยนะครับนะนี่บรรยากาศโดยรวมสวัสดีครับคุณพี่ครับจากไหนครับ
มาจากเชียงใหม่ครับ
จากไหนครับผม
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่โอ้โหมาถึงโคราชเลยขอบพระคุณมากเลยนะครับมาร่วมการแข่งขันกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับทาง
บ้านลูกโป่งครับ
Kawasaki นะได้จัดให้ท่านได้เข้าร่วมสำหรับคนที่ชอบนะครับนี่หมายเลข บี ศูนย์ สอง จากไหนครับ
วัชระ Kawasaki สระบุรีครับผม
โอ้โหมาจากสระบุรีขอบคุณครับส่งกำลังใจให้นะครับผมนะ บี ศูนย์ สี่ จากไหนครับคุณพี่ครับ
จากโคราชครับ
โคราชนี้เจ้าภาพเจ้าถิ่นเลยนะสงสัยมาลองสนามไว้แล้ววางยาเพื่อนหรือเปล่า <laughs> นะครับเป็นกำลังใจให้ครับผมสวัสดีครับจากไหนครับ
ครับเชียงใหม่ครับ
จากเชียงใหม่โอ้โหนะครับด้วยหัวใจที่ชอบความรุยการขับขี่แบบนี้นะฮะไม่ว่าจะใกล้ไกลขนาดไหนนะสังเกตว่านะฮะในกลุ่มของลูกค้าที่ชอบ Kawasaki นะครับมาเลยครับถ้ามีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะสังเกตว่ามาเข้าร่วมกันไกลมากเลยนะครับแล้วก็นี่คือกองเชียร์ต่างๆนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับนะเมื่อกี้นี้ทางคณะกรรมการนะครับได้ทำการประกาศว่าจากสองรอบเพิ่มอีกหนึ่งรอบเป็นสามรอบนะครับเพราะฉะนั้นก็โอ้โหนี้ตอนนี้ฝนไม่ได้ลงกันแล้วนะครับผมเนี่ยกำลังดีมากนะฮะไม่เลวร้ายมากนะครับเพราะนั้นการขับขี่จะสนุกแน่นอนนะครับแหมโอ้โหครับอ่าแล้วรอดูสักนิดนึงครับกำลังเช็คในส่วนของเจ้าหน้าที่ลงทะเบียนนะครับทางกรรมการนะว่าท่านที่เข้าร่วมการแข่งขันนี้มีการลงทะเบียนเรียบร้อยมีการอุปกรณ์การขับขี่พร้อมไหมอะไรพวกนี้นะครับนะครับส่วนนี้นะฮะกรรมการเรากำลังไล่เช็คนะครับความถูกต้องอยู่นะครับว่าในแต่ละท่านที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับมีการลงทะเบียนมีสวัสดีครับ ดี หนึ่งศูนย์ จากไหนครับ
จากโคราชครับผม
โคราชนี้ก็เจ้าภาพอีกแล้วครับผมนะสวัสดีครับ
คิวบาร์ครับ
ดี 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 ศูนย์ สี่ ครับจากไหนครับผม
โคราชเซวันครับ
โคราชโอ้โหมากันเป็นทีมเลยนะฮะตรงนี้สนามแรกขอส่งกำลังใจให้นะครับ ดี ศูนย์ ห้า จากไหนครับ
ที พี ซี Bike Shop โคราชครับ
ดี ซี ไบช็อปโคราชโอ้โหนะฮะอยู่ในลายใกล้เคียงกันเลยนะฮะจากโคราชนะครับนะนี่คือเจ้าหน้าที่กรรมการของทาง Kawasaki นะครับกำลังไล่เช็ค โอ้โหรถแต่ละคันนะครับคุณ อ่าสำหรับแฟนเพจของ Kawasaki มุกดาหารนะครับ แต่ละคันนี้มีการตกแต่งพร้อมเรียบร้อยนะฮะโอ้โหนะ
ผมหมวกเขียวนะครับ ดูง่ายนะครับ
รับรองว่า
ถ้าเจอจมโคลนช่วยด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับดีหนึ่งหนึ่งจากไหนครับ
เดินไลน์โซไซตี้ครับผม
โอ้โหจังหวัดไหนครับ
กทม
โอ้โห นะครับไหนมาถึงกันโคราชเลยนะครับผมดีหนึ่งหนึ่งฝากเชียร์ด้วยนะครับดีศูนย์หนึ่งครับ
ครับ
ครับผมจากไหนครับ
อนุบาลเอนูโรครับโคราชครับ
โอ้โหครับผมโคราชนี้เจ้าภาพเจ้าถิ่นเลยนะครับผมตรงนี้นะฮะดีศูนย์สองครับสวัสดีครับคุณพี่จากไหนครับ
เอาเจ้าถิ่นต้องช่วยนะครับ อ่าเจ้าถิ่นก็จะพยายามช่วยตัวเองก็พี่ครับ
แม่นะครับผมเห็นแล้วอยากจะลงร่วมเข้าแข่งขัน ด้วยจริงๆเลยครับผมตรงนี้นะครับผมสวัสดีครับคุณพี่ครับ สี่ศูนย์สอง ครับผมจากไหนครับ
ทีมคอสไฟอิงครับ
ครับผม
รถแอนโล
โอ้โห ครับสู้ๆนะครับ สี่ศูนย์แปดจากไหนครับคุณพี่ครับ
โคราชครับเจ้าวุฒิเจฟัน
โคราชนะครับผมนี่เจ้าภาพเลยนะครับนะมาแอบซ้อมกันหลายวันแล้วเห็นบอก <laughs> อ่าสวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีครับ สี่ศูนย์สี่ จากไหนครับ
โปรมอเตอร์สปอร์ตแปดริ้วครับ
ครับผมวันนี้ คิดว่าติดหนึ่งในห้าไหมครับ
คิดว่าจะติดลมหรือไม่ติดลมกันดีกว่าครับ
<laughs> นะครับแต่ว่าขับขี่ให้สนุกให้มันเนาะ
จัดไป
นะครับด้วยใจรักในเรื่องของสายลุยนะครับผมนะวันนี้มาในของ Kawasaki เค แอล เอ็กซ์ ตัวไหนครับ
สองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบ โอ้โหดูสเตอร์ครับผมนะ โอ้โหมันแน่นอนนะครับผมวันนี้นะอันดับแรกคือยังไม่ได้เริ่มแข่งขันถ้าสตาร์ทเครื่องแต่ละคันนี้รับรองว่าโอ้โหนะฮะเร้าใจจริงๆแน่นอนนะครับอีกไม่กี่อึดใจครับเดี๋ยวรอติดตามอีกนะครับผม
ตอนนี้ทีมงานกำลังลงสตาร์ทนะครับ ผมวอร์มเครื่องครับ
มาเชียร์ในส่วนของ บี ศูนย์ ห้า เราด้วยนะครับผมนะ ไปแล้วครับไปแล้วโอ้โหนะอยากจะวิ่งตามจังเลยครับผมนะ
ครับผม
ร้อยห้าสิบ
สำหรับลูกค้านะครับที่อยากจะมาร่วมกิจกรรมนี้รอติดตามข่าวสารได้นะครับผม
สวัสดีครับพี่มโน ไม่ต้องตีนะ
ในกิจกรรมมีการแข่งขันจักรยานยนต์วิบากนะครับ
แหม ครับผม
ของ Kawasaki นะครับผมก็มีหลายรุ่น
ใช่
ตอนนี้เราก็กำลังจะเริ่มสตาร์ทกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการแข่งขันกันนะครับผม
ทางไม้นะครับตรงนี้จะลื่นมากนะฮะต้องใช้ความ สามารถของนักแข่งโดยตรงเลยนะครับตรงนี้โอ้โหนะมาติดกันตรงนี้เลยนะครับ นะ มาแล้วครับคันนี้ก็มาแล้วครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ปราบเซียนมากๆเลยนะครับผมนะ ปราบเซียนมากๆเลยฮะเผื่อจะปีนขึ้นมาได้นะบางคันถ้าเข้าร่องกลางนะ ถ้าเข้าร่องกลางของยางยางสองเส้นนี้นะครับอ่าโซ่จะตกจากสเตอร์ค่อนข้างเยอะนะหลายคันแล้วครับผมนะ โอ้โหนะ